หากคุณชื่นชอบแมนยูไนเต็ดเป็นชีวิตจิตใจ และต้องการติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมาดามแมนยู ขออภัยแฟนเพจทุกท่านที่หายไปหลายวันนะคะ มาดามยุ่งมากค่ะ วันนี้กลับมาพบกันแล้วนะคะ วันไหนมีเวลาจะพยายามนำข่าวมาเสิร์ฟทุกท่านค่ะ ขอโทษที่ไม่ได้มาทุกวันนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรก ยอร์กเร้าโอเล่เลิกนั่งเฉยๆ กระตุ้นลูกทีมเต็มที่เพื่อผลงานที่ดีขึ้นแมนยูไนเต็ดมีผลงานที่น่าผิดหวังในเกมล่าสุด หลังเปิดบ้านแพ้สเปอร์ขาดลอย หนึ่งประตูต่อหก ก่อนพักเบรกฟีฟ่าเดย์เก็บได้เพียง สาม คะแนนจาก สาม นัดที่ลงเล่น และตอนนี้ทำคะแนนตามหลังจ่าฝูงเอเวอร์ตัน เก้า คะแนนแล้ว ดไวยอร์ก อดีตนักเตะปีศาจแดงออกมาเร่งเร้าโอเล่กุน่าโซชา นายใหญ่แมนยูไนเต็ดคนปัจจุบันว่าผู้จัดการทีมต้องเชื่อมั่นว่าจะกระตุ้นลูกทีมได้ มันดูเซ็งไปหมด เพราะพวกเราต้องการผู้นำ เราต้องการเก็บชัยชนะในสนาม เราต้องทำผลงานให้สม่ำเสมอ และมองถึงการก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวหรือสองก้าว ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะไปกระชากคอเสื้อนักเตะได้หรือไม่ เขาไม่ใช่รอยคีน เขามีสไตล์การคุมทีมที่แตกต่าง ผมหวังว่าเขาจะพูดประโยคที่รุนแรงออกมาบ้าง โอเล่ต้องจัดการกับนักเตะที่โชว์ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา ต้องกำชับลูกทีม แต่เราไม่เห็นด้านนั้นของโอเล่เลย ซึ่งผมมั่นใจว่าเขามีความโหดเหี้ยมอยู่ในตัวอยู่แล้ว แมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมนัดถัดไปในพรีเมียร์ลีกบุกเยือนนิวคาสเซิลวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เวลา สามทุ่มตรง หลังผ่านพ้นช่วงโปรแกรมทีมชาติ ประกาศเบอร์เสื้อแข้งใหม่ปีศาจแดง แมนยูไนเต็ดประกาศเบอร์เสื้อของนักเตะใหม่ออกมาครบแล้ว สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งย้ายเข้าสู่ทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ เอดิสัน คาวานี่ จะสวมเบอร์ เจ็ด อเล็กซ์ เตลเลส จะสวมเบอร์ ยี่สิบเจ็ด และฟาคุนโด เปลิสตรี จะสวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบแปด โดย สาม ผู้เล่นที่กล่าวมา จะเป็นขุมกำลังชุดใหญ่ของโอเล่กุน่าโซชา ในการสู้ศึกระยะยาว ร่วมกับนักเตะที่มีอยู่เดิม คาวานี่นั้นเปิดใจว่า เหตุผลที่ตัดสินใจย้ายร่วมทัพผีแดง ผมขอคำแนะนำจากดิเอโก้ ฟอร์ลัน เขาพูดถึงแต่เรื่องดีๆมากมาย มันเป็นความฝัน แต่ผมอยากทำให้มันเป็นจริงและดีกว่าเดิม คือสิ่งที่เกินกว่าจินตนาการ ซึ่งมันเป็นความปรารถนาที่ได้เห็นว่ามันจะเป็นจริงแล้ว ด้านอเล็กซ์ เตลเลส ก็พูดถึงสไตล์การเล่นของตัวเองว่า ผมมองว่าผมเป็นนักเตะที่ฉลาด และเล่นลูกตั้งเตะได้ดี ผมเฝ้ารอการได้เปิดบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตู ผมอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตผม ในแง่ของการเป็นนักเตะ และผมก็มั่นใจกับการเล่นเกมรับของผมเช่นกัน ถึงแม้ผมจะมีจุดเด่นในการเล่นเกมรุก ผมเชื่อว่าผมเติบโตขึ้นมาก และหวังว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่อง สรุป สิบเอ็ด เบอร์แรกปีศาจแดง หนึ่ง ดาบิด เดเคอา สอง วิกตอร์ ลินเดเลิฟ สาม เอริก ไบยี่ สี่ ฟิล โจน ห้า แฮร์รี่ แม็กไกวร์ หก ปอ ป็อกบา เจ็ด เอดิสัน คาวานี่ แปด ฮวน มาตา เก้า อองโทนี่ มาร์กซิยาล สิบ มาคัส แรดฟอร์ด และ สิบเอ็ด เมสัน กรีนวูด ผีลุยต่อคว้าซาให้ทันเดดไลน์ตลาดในประเทศ รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ ระบุว่า ยูไนเต็ดนั้นพยายามเดินดีลเร่งด่วนช่วงท้ายตลาด เพื่อคว้าตัวอิสไมลาซา ปีกตัวเก่งของวัตฟอร์ด แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ตามไทม์ไลน์ของการติดต่อคือ ฝ่ายเจรจาของยูไนเต็ดโทรหาวัตฟอร์ดในช่วงคืนสุดท้าย เพื่อขอยืมตัวนักเตะ แต่โดนปฏิเสธกลับมาทันควัน เพราะพวกเขาเลือกวิธียืมตัว แต่ทีมแตนอาละวาดต้องการขายขาด การติดต่อไปยังวัตฟอร์ดนั้น เป็นดีลต่อจากทีมเจรจาของยูไนเต็ดพลาดท่าทั้งดีลเจดอนซานโช อุสมานดิมเบเล่ เฟเดริโก เคียซา และดักลาส คอตตา ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นนักเตะที่แฟนๆต้องการ หากยูไนเต็ดจะปิดดีลซาให้ทันตลาดซื้อขายภายในประเทศวันที่ สิบหก ตุลาคม พวกเขาจะต้องปรับข้อเสนอให้สูงขึ้น และต้องเป็นลักษณะซื้อขาดด้วย ซึ่งวัตฟอร์ดต้องการค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ก็มีกระแสจากนักวิเคราะห์บางคนที่มองว่า ปีศาจแดงกำลังรอตัดสินใจว่าจะใช้ฟาคุนโด เปลิสตรีในทีมชุดใหญ่เลยหรือไม่ และไปหาปีกขวาอื่นในตลาดเดือนมกราคมแทน แฟนเพจและ channel มาดามแมนยูคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามแมนยูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณค่ะ